จ๊ะอวดพูลวิลล่าสิบห้าล้านขนลุกปู่ย่าคำชะโนดท่านให้จริง เรื่องนี้นักร้องสาวจ๊ะนงผณีออกปากเองเลยว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หลังจากที่เธอเดินทางไปบวงสรวงปู่กับย่าที่คำชะโนดก็ปังเปรี้ยงในพริบตา โดยระบุว่า วันนี้จะมีเล่นคอนเสิร์ตที่อุดรจะเลยพาทีมมาจัดบวงสรวงถวายของและนางรำให้ปู่กับย่าที่คำชะโนด ถวายให้เฉยๆ เพื่อมาแสดงความเคารพต่อปู่กับย่าไม่ใช่การแก้บน แล้วจะก็ไม่ได้ขออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพูลวิลล่าจะเลย แต่จะกลับจากคำชะโนดและมานอนพักโรงแรมในเมือง เพื่อจะรอไปเล่นคอนเสิร์ตต่อคืนนี้อยู่ๆลูกน้องทีมจะสร้างบ้านก็ทักมาว่ามีคนสนใจพูลวิลล่า ซึ่งตอนนี้พูลวิลล่าจะยังไม่เรียบร้อย แต่เขาพร้อมโอนเลยเป็นจำนวนเงิน สิบห้า ล้านโอยยอยขนลุกจริงปู่กับย่าก็ให้ฉันจริง ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะตอนนี้ปิดการขายแล้วพูลวิลล่าพัทยา